Hi guys, this is my channel ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thenene นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป Van Gogh Alive Bangkok ที่ไอคอนสยามแปลว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะไปคนเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าเนเน่ไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียวมันนานมากล่าสุดน่าจะเป็นช่วงแบบวันเกิดตัวเองปีที่แล้วนะคะทุกคนและช่วงนี้เนเน่ก็มีเรื่องราวในชีวิตมากมายนะคะ อยากจะพาตัวเองไปพักผ่อนไปฮีลใจกับศิลปะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเนเน่จะนั่งเรือไปไอคอนสยามนะคะ feel แบบปล่อยใจชิลๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่า
เนเน่ก็นั่งเรือจากท่าน้ำนนท์ไปไอคอนสยามเลย ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ ระหว่างทางก็นั่งดูวิว ถ่ายรูป ฟังเพลง บอกเลยว่าเพลินมากๆ แล้วก็มีลมพัดอยู่ตลอด mood ดีมากเลยค่ะทุกคน การไปไหนคนเดียวมันก็สงบใจดีเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เนเน่ก็ติดฟังเพลง Everyday Feel Like Sunday ของเจสซี่กับอัลเบิร์ตมาก ไปเจอเพลงนี้โดยบังเอิญนะ แต่ว่าชอบสุดๆเลย
ตอนนี้เน่ก็ถึงไอคอนแล้วค่ะทุกคนกำลังขึ้นไปชั้น หก เพื่อไปงาน Van Gogh นั่นเองนะคะ ราคานักศึกษาประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ต้องโชว์บัตรนักศึกษาด้วยนะทุกคน
โซนแรกก็จะเป็นโซนประวัติส่วนตัวของแวนโก๊ะพร้อมกับผลงานชื่อดัง บทความคำพูดต่างๆ และก็มีการจำลองห้องนอนที่มาจากภาพ Bedroom in Arles ในเมืองออลทางตอนใต้ของฝรั่งเศสอีกด้วย ซึ่งห้องนอนนี้ก็เป็นจุดกำเนิดของแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานหลายต่อหลายชิ้นของแวนโก๊ะเลย เนเน่เองก็พยายามจะถ่ายรูปกับห้องนอนนี้นานมาก แต่ก็ได้รูปมาจนได้นะคะ โซนที่ สอง พื้นที่แสดงศิลปะ digital art รอบทิศทางตัวเรา มีมากกว่า สามพัน ผลงานฉายบนจอกำแพงสูง หก เมตร มีดนตรีประกอบสื่อถึงความรู้สึกของศิลปิน เป็นผลงานที่แวนโกะได้สรรสร้างขึ้นมาตลอดในช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ ทั้งภาพแบบ draft ที่ยังไม่ลงสี ภาพผลงานที่สามารถขยับได้ และมีข้อความสอดคล้องกับภาพนั้นๆแสดงขึ้นตามข้างภาพ เนเน่ใช้เวลาอยู่ในโซนนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยค่ะทุกคน เพราะมีหลายผลงานมากที่เนเน่ไม่เคยเห็นมาก่อน ได้มาเห็นภาพวาดใกล้ๆชัดๆรอบตัวแบบนี้ มันให้ความรู้สึกที่ต่างกับตอนดูผ่านมือถือซะอีก แล้วยิ่งมีเสียงดนตรีประกอบมันทำให้เราอินเข้าไปใหญ่ เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลานั้นๆของภาพที่แวนโกะสร้างขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก่อนหน้านี้อ่ะเนเน่ก็ไปขอให้คนนึงช่วยถ่ายรูปให้ตอนอยู่โซนแรก แล้วเขาก็มาคนเดียวเหมือนกัน เนเน่ก็เลยมีเพื่อนเข้าไปในงานด้วยเลย และเนี่ยแหละก็คือเสน่ห์ของการเที่ยวคนเดียว ถ้าไม่มีใครไปเป็นเพื่อนก็ไปคนเดียวเลยค่ะทุกคน เราจะได้เจอคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันในที่เหล่านั้นเองแหละ โซนที่ สาม Van Gogh Old Town นำเสนอเมืองที่แวนโก๊ะเคยอาศัยอยู่จากผลงานของแวนโก๊ะอย่าง Wakefield Starry Night Sunflower แล้วก็ Garden บอกเลยว่านำเสนอมาได้ดีมากๆ ถ่ายรูปแล้วสวยสุดๆ แต่ห้องกระจกถ้าเข้ามาหลายคนก็อาจจะได้รูปติดคนนิดนึงนะคะ เพราะมันเป็นกระจกทั้งห้องเลย มันสะท้อนทุกมุม ถ้าใครไม่รีบก็แนะนำให้รอตอนคนน้อยๆก็ได้ หาจังหวะเอานะคะ
Okay. One, two, three. One, two, three.
เดินต่อมานิดนึงก็เจอกับ Drawing Room ห้องที่สอนวาดรูปตามผลงานของแวนโก๊ะห้องนี้เข้าร่วมได้ฟรีนะ ใครชอบวาดรูปก็มานั่งวาดรูปกันได้ และห้องตรงข้ามกันก็จะเป็นห้องจัดแสดง Letter to Theo จดหมายถึงน้องชายคนโปรดของวินเซนต์แวนโก๊ะห้องนี้จะตกแต่งไปด้วยจดหมาย และมีการฉายจดหมายขึ้นที่กำแพงพร้อมกับเสียงบรรยาย
Last Sunday, I was at Uncle Paul's and had a very pleasant day there.
ทุกคนมันสวยมาก
เดินต่อมานิดนึงก็เจอกับการจำลองสวนดอกไม้ มีคาเฟ่ของแวนโก๊ะจาก After You ให้เราได้นั่งพักดื่มน้ำกันได้ ตกแต่งร้านตามสไตล์ภาพวาดของแวนโก๊ะด้วย
ที่นี่เขาตกแต่งสวยมากเลยค่ะทุกคน มันแบบมุมถ่ายรูปเยอะไปหมดเลย
ในโซนนี้ก็จะมีกิจกรรม Art Class เรียนรู้การลงสีภาพอย่างจริงจัง มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะ ใช้เวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ส่วนตัวเนเน่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ แต่เดินเข้าไปคุยเล่นกับพี่ๆที่สอน พี่ๆน่ารักมากๆเลย คุยเก่งกันสุดๆ
But behind this is a hidden meme.
ว้าว
Yeah.
หลังจากห้องนี้ก็ยังมีห้อง เอ ไอ Interactive Room เป็นห้องที่สามารถถ่ายรูปและเปลี่ยนรูปของเราให้กลายเป็นภาพวาดสไตล์แวนโก๊ะเนเน่หาข้อมูลมามีค่าใช้จ่ายในการถ่ายนะคะ แต่วันที่เนเน่ไปอ่ะ เนเน่ได้ถ่ายฟรี staff บอกว่าถ่ายได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย เนเน่ก็ถ่ายหลายช็อตมาก แต่ก็เออ
เป็นการถ่ายรูปสีน้ำมันนะคะทุกคน อันนี้ถ่ายฟรีนะ แต่ว่าหน้าเราก็คือตลกไม่ไหว <laughs> โอเค มาถ่ายจอยๆกันได้นะทุกคนสนุก
พอจบจากห้องนี้เนเน่ก็เดินมาคาเฟ่มาสั่งน้ำดื่มทาน เพราะอยากจะนั่งพักและพี่พนักงานก็แนะนำเมนูแวนโกะให้ เพราะมันมีขายแค่ในงานนี้เท่านั้น เราก็จัดเลยค่ะ จะรออะไรล่ะ
เนเน่สั่งเมนูไอ้นี่ไป อ่ะ มาเลย สั่งเมนูไวมอไปนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นลายแวนโก๊ะแบบนี้เลย เอ้ย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงเราแบบนึกเยอะนิดนึงนะเพราะตอนนี้ยังอยู่ในงานอยู่เนเน่จะมาบอกว่าเนเน่ดีใจมากที่พาตัวเองมางานนี้นะคะ ในวันนี้รู้สึกแบบได้ชาร์จแบตเตอรี่อย่างเต็มที่ฮีลใจแบบเต็มเปี่ยมสุดๆเลย ผลงานศิลปะแบบ สามพัน ชิ้นของแวนโกะดีมากๆ บางผลงานเราไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าเราเห็นแต่ผลงานดังๆของเขาอะเนอะอย่างแบบ Starry Night อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผลงานบางชิ้นเราก็เพิ่งมาเห็นที่นี่ครั้งแรก ซึ่งแบบมันดีมาก
โซนสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะทุกคน เป็นโซนขายของที่ระลึกที่พิเศษมากๆ เพราะมีขายแค่ในงานนี้เท่านั้น ของน่ารักน่ารักน่าสะสมเยอะมาก งานนี้มีถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเลยนะคะ เป็นนิทรรศการที่อยากให้ทุกคนได้มาจริงๆ มันดีมากๆ แนะนำให้มาวันธรรมดาก่อนเที่ยงนะคะ เตือนแล้วนะ
เนเน่ออกแล้วนะทุกคน Let's go บ๊ายบาย
หลังจากเนเน่ออกจากงานมาก็มากินบอนชอนร้านโปรดของเรา เพราะว่าหิวสุดๆ เดินมาทั้งวันน่ะ แต่ก็พอได้กินของโปรดมันก็จะอร่อยขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พอกินเสร็จเนเน่ก็ไปกินไอติมต่อ ร้านนี้เป็นร้านที่เนเน่อยากกินมานานมาก ร้านนี้มาจากเกาหลีด้วยนะ ไอติมของเขาก็จะเป็นเม็ดๆเหมือนไอติมบอลที่เซเว่นอะเติมท็อปปิ้งเพิ่มได้ด้วย และสุดท้ายเราก็คงต้องกลับบ้านกันแล้ว เนเน่ก็นั่งเรือตรงท่าเรือไอคอนเพื่อกลับบ้าน ระหว่างทางก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกโหมัน fulfill มากอะวันนี้ก็เป็นวันที่เนเน่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่มากๆจริงๆ การไปเที่ยวคนเดียวมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้คิดอะไรต่างๆ ได้ฟังเสียงในหัว เหมือนว่าเราได้สนิทกับตัวเองมากขึ้น และก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้กันจนจบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย
Okay, one, two, three. I prefer.
Yeah. Do you want do you want to